วันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2565 เวลา 6:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นของนครแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งช้ากว่าเวลาที่กรุงเทพมหานคร 5 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 920 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ถึงนครแฟรงก์เฟิร์ต สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี นายณัฐวัฒน์ กฤษณามระ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน นายสุวพงศ์สิริสอน กงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ต นาวาอากาศเอกอนุรักษ์ โรมนารักษ์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน พันเอกสุรชาติ วรสุด ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และปฏิบัติหน้าที่รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน นาวาเอกปริทัศน์ชาตสิงห์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และปฏิบัติหน้าที่รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ต เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถบัสพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนครแฟรงก์เฟิร์ต ไปเมืองชตุตการ์ด เมืองหลวงของรัฐบาเดินเวิร์ทเทมแบร์ก เป็นรัฐทางตอนใต้ของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ติดกับสมาพันธรัฐสวิส เป็นเมืองเก่าแก่ที่ได้รับการสถาปนาเป็นเมืองหลวงอย่างเป็นทางการในช่วงต้นศตวรรษที่ 13 ปัจจุบันชตุตการ์ดเป็นเมืองศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ เป็นที่ตั้งของบริษัทรถยนต์ที่มีชื่อเสียง แต่ยังคงรักษาสภาพแวดล้อมที่สวยงามตามธรรมชาติไว้ได้อย่างสมบูรณ์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองชตุตการ์ด สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี